JW Group สนับสนุนกองประกวด MUT นนทบุรี เดินหน้าขยายธุรกิจคอนโดโรงแรม JW Group เดินหน้าพัฒนาและต่อยอดธุรกิจเพื่อตอบโจทย์กลุ่มคนรุ่นใหม่อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดทีมผู้บริหารนำโดยท่านวิสิต กอวรกุล ประธานบริษัท JW Group และประธานบริหารโรงแรม 12 The Residence Hotel and Apartment พร้อมด้วยคุณพจน์บรม กอวรกุล กองประธานบริหารโรงแรม 12 The Residence Hotel and Apartment และคุณพิมชิน ภัคพัฒน์ชน ผู้บริหารโรงแรม แถลงข่าวสนับสนุนกิจกรรมกองประกวด MUT นนทบุรี 2023 ในการให้โรงแรม 12 The Residence Hotel and Apartment เป็นที่พักสำหรับเก็บตัวของผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2023 อย่างเป็นทางการตลอดการประกวด โดยมีชามโอสถานนท์ City Director MUT นนทบุรี ร่วมงานแถลงข่าว ณ โรงแรม 12 The Residence Hotel and Apartment
ก็ต้องก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะคะ ที่ให้ทาง Miss Universe Thailand นนทบุรีมาเก็บตัวที่โรงแรม 12 The Residence Hotel and Apartment นะคะ เป็นความประทับใจของพวกเราทุกคนตั้งแต่ที่ได้ก้าวเข้ามาที่นี่ค่ะ แล้วเราก็ได้สนิทกันเร็วมากพูดถึงทางกองประกวดนะคะ เพราะว่าเป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก และในทุกๆวันนะคะ ทางโรงแรมก็ คือชำประทับใจว่าค่ะสตาฟก็ดีกับเรามากทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขในการทำกิจกรรมทุกๆอย่างในการเก็บตัวนะคะ แล้วแม้ว่าแต่ละวันเราออกไปเราจะเหนื่อยแค่ไหนเรากลับมา เราเจออาหารอร่อยๆของจูนิชินะคะ เราก็ยิ้มได้แล้วก็มีพลังต่อที่จะประกวดต่อไปแล้วล่ะค่ะ
ก็ผมรู้สึกยินดีนะครับ ก่อนอื่นผมก็ดีใจนะครับที่คุณชามพูดว่าอยู่กับเราแล้วอบอุ่นนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็เน้นเรื่องนี้นะครับกับทีมงานที่มาแล้วก็กับลูกค้าทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ ดีใจเรื่องร้านอาหารด้วยนะครับ เพราะจริงๆผมกับคุณพ่อนะครับ แล้วก็ครอบครัวทั้งหมดเราก็ทุ่มเทจริง ๆนะครับ กับ ทุกอย่างที่เราทำกับโรงแรมนะครับ ก็ดีใจจริงๆครับ
ครับจริงๆแล้วJW Group นะฮะก็ทำอยู่หลากหลายนะครับก็มีทั้งอสังหาริมทรัพย์นะครับเราเติบโตมาจากอสังหาริมทรัพย์นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็แตกแขนงไปทำโรงพยาบาลสัตว์ทีดีเพชรริมถนนสมภา นะครับแล้วก็มีอาหารเสริมเกี่ยวกับเรื่องดูแลหลอดเลือดผลิตภัณฑ์ V4 นะครับซึ่งผ่านงานวิจัยจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นะครับแล้วก็มีโรงแรม นะครับ 12 The Residence ครับปีนี้เนาะเศรษฐกิจในเรื่องของอสังหาก็เริ่มเป็นที่ยอมรับนะครับของความเจริญเติบโตทางด้านเศรษฐกิจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราในปีนี้เราก็จะมีการเปิดตัวในเดือนหน้าวันที่ 8 กรกฎาคมนะครับจะเป็น Home Office อยู่ติดถนนกรุงเทพกรีฑาอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่ไตรมาส 3เราจะเปิด1โปรเจกต์นะครับจริงๆแล้วผมคิดว่า ตัวแทนของนางงามนะครับมีสามารถสร้าง สิ่งดีงามให้กับ ประเทศไทยเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือภาคเศรษฐกิจ นะครับสามารถเป็นตัวแทนที่จะนำพา นะครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์ นะครับหลายๆอย่างนะฮะเท่าที่เห็นก็มีไป หลายๆชุมชนนะครับในจังหวัดนนท์นะครับเพื่อส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจให้กับชาวต่างชาตินะครับหรือนักท่องเที่ยวได้รู้จักนั่นก็คือการส่งเสริมเศรษฐกิจให้กับภาครัฐให้กับภาคเอกชน นะครับผมถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดี นะครับ
คอนเซปต์ของโรงแรม 12 ของเรานะครับก่อนอื่นเลย มาจาก location นะครับของเราเนี่ยเป็น location ที่อยู่ใกล้สนามบินนะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของเรามาตลอดก็คือเป็นการที่มาพักผ่อนก่อนที่จะเดินทางไปเที่ยวแล้วก็ enjoy ประเทศไทยต่อ นะครับเพราะฉะนั้น การพัก 12 คืออะไรมาอยู่กับเรา 12 ชั่วโมงหรือ 1 คืน นะครับอันนี้ก็คือคอนเซปต์นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยจริงๆHead Office ของบริษัท JW ของเราก็อยู่ซอย 12 ระหว่างเป็นซอยระหว่างกับโรงแรมของเราด้วยนะครับซึ่งเป็นซอย 12 พอดีนะครับเจฟกับคุณแม่ก็เลยคิดว่า มันก็เข้ากันดีนะครับที่จะมาอยู่กับเราพักผ่อนครึ่งวันหรือ 12 ชั่วโมงนะครับแล้วก็เป็นซอย 12 ด้วยครับก็เลยได้ชื่อโรงแรมนี้ขึ้นมา
ที่เห็นชัดเจนเลยนะคะก็คือน้องๆทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจยังแอบนั่งดูกับท่านประธานว่ามีแอบซ้อมนะคะมีความตั้งใจเราเห็นสายตาที่มุ่งมั่นแล้วเราเองก็มีรางวัลจากทางโรงแรมเนี่ยมอบให้น้องๆด้วยเราก็แอบเล็งไว้เหมือนกันว่าน้องๆคนไหนจะได้มีโอกาสมาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเราก็แอบเล็งไว้นะคะแล้วก็เชื่อว่าน้องๆจะน่าจะได้มีโอกาสทำประโยชน์ให้กับทั้งภาคเอกชนแล้วก็ภาครัฐบาลในอนาคตด้วยค่ะ